เอามาที่แบมแบมกันพิมุกกันต่อดีกว่านะครับปล่อย
ฮะ ครับ
MV เพลงใหม่มาเพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะตอนนี้ยอดวิว
อืม
42 ล้านแล้วครับ
ครับ
แสดงความยินดีนะครับกับแบมแบม GOT7 นะฮะที่เหมือนว่าดูไปดูมาเนี่ยเส้นทางสายศิลปินเดี่ยวก็ปังมากเหมือนกันนะล่าสุดนี้พา MV นะฮะ Slow Mo เพลงจากมินิอัลบั้มชุดที่ 2 ทำยอดวิว 42 ล้านครั้งไปที่เรียบร้อยแล้วใน 10 วันครับรวมทั้งได้รับความสนใจอย่างมากแล้วก็ฮอตครองเทรนด์นะฮะต่อเนื่องกันทีเดียวกับการพาผลงานเพลงนี้ขึ้นเวที music show ที่เกาหลีใต้ด้วยซึ่งอย่างที่เราแจ้งกันไปนะครับว่าผลงานเพลงเดี่ยวลำดับแรกของแบมแบมเนี่ยนะฮะภายใต้สังกัดใหม่ที่ปล่อยไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็ติดโผผลงานขายดีของศิลปินเคป๊อปชายในเกาหลีใต้ด้วยนะอันดับต้นๆเลยนะนี่ยังไม่รวมที่ติด 5 อันดับแรกของศิลปินเคป๊อปที่ทำเงินสูงสุดจากช่อง YouTube ด้วยแถมเมื่อช่วงปลายปีก็ปังสุดๆนะครับมาเขาน์ดาวน์ที่เมืองไทยซึ่งบัตรขายเกลี้ยงเลย ก่อนจะได้รับข่าวดีในช่วงสัปดาห์หลังปีใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Ambassador ของทีมบาสเกตบอล NBA ชื่อดัง Golden State Warriors ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับเซเลบไทยที่ได้รับการเลือกในตำแหน่งนี้ให้กับทีมกีฬาระดับโลกแบบนี้ครับแค่เริ่มต้นปีปังขนาดนี้เชื่อว่าปีเสือแบบนี้ต้องปังขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พอ GOT7 ออกมาทำผลงานเดี่ยวกันนะต่างคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ครับ ครับครับ